เช้าวันหนึ่งก่อนคริสต์มาส เอดาริน เด็กน้อยวัย5 ขวบ โรงเรียนอัสสัมชัญ พบกระดิ่งสีเงินเล็กๆ วางหน้าห้องเรียน มันสั่นเบาๆ เหมือนทักทาย เธอนำไปให้คุณครู และคืนวันนั้น พบการ์ดลึกลับบอกว่า เด็กดีจะได้รับความสุขในใจเสมอ คาบศิลปะ เอดาริน แบ่งคุกกี้ให้เพื่อนหิวหิวๆก่อนกลับบ้าน เธอพบกล่องขนมลายดาวบนโต๊ะของตัวเอง กระดิ่งสั่นเบาๆ ราวกับบอกว่า เจ้าทำดีแล้ว เด็กใหม่ทำหนังสือหาย เอดารินช่วยตามหา และพบมันซ่อนอยู่หลังตู้ คืนวันนั้นมีที่คั่นหนังสือสีทองอ่อนบนชั้นของเธอ หัวใจอุ่นราวกับได้รับของขวัญที่มองไม่เห็น อากาศหนาว เพื่อนลืมกระเป๋าน้ำร้อน เอดารินแบ่งของตัวเอง คืนนั้น เธอพบถุงมือไหมพรมใต้หมอน พร้อมข้อความว่า อบอุ่นเหมือนหัวใจของเจ้า เพื่อนถูกล้อเรื่องระบายสี เอดารินช่วยสอน ตอนกลางคืน ดินสอของเธอเรืองแสงอ่อนๆ ราวกับยิ้มให้ เพราะวันนี้มันช่วยสร้างกำลังใจให้ใครคนหนึ่ง เอดารินรดน้ำต้นไม้สนหน้าโรงเรียนทุกเช้า วันหนึ่ง ต้นสนแตกใบใหม่ คืนนั้น เธอพบลูกบอลประดับสีเขียวมรกตบนโต๊ะ แสงมันเต้นลำตามจังหวะกระดิ่ง ฝนตก เพื่อนลืมร่ม เอดารินแบ่งร่มให้ แม้เปียกทั้งแขน คืนวันนั้นมีร่มสีรุ้งวางหน้าประตู ราวกับคำขอบคุณจากใครสักคน กลางดึกได้ยินเสียงติ๊กติ๊กติ๊ก เอดารินพบกล่องดนตรีเรืองแสง เปิดแล้วเพลงคริสต์มาสแผ่วเบาดังขึ้น โน้ตเล็กๆเขียนว่า ความกล้าของเจ้าคือของขวัญงดงามที่สุด วันหนึ่ง เอดารินพบกุญแจทองคำเล็กๆ ในสนาม เธอคืนเจ้าของ คืนนั้นมีพวงกุญแจรูปดาวเกาะที่กระเป๋า ทั้งที่ไม่เคยมีมาก่อน ในขณะที่กำลังเล่นสนุก โมเดลบ้านเพื่อนหาย เอดารินช่วยหาจนเจอ เพื่อนดีใจมาก กลับถึงบ้าน เธอพบบ้านโมเดลสีทองบนโต๊ะ เปล่งแสงนุ่ม คล้ายบ้านจริงๆ เช้าวันต่อมา อากาศเย็น เอดารินทำโกโก้ร้อนแจกเพื่อนทั้งห้อง ทุกคนอบอุ่นราวกับไฟกองเล็ก คืนนั้น เธอพบซองโกโก้พิเศษเขียนว่า ความหวานเริ่มจากเจ้าคนแรก ในคืนก่อนคริสต์มาส กระดิ่งสั่นดัง แสงสีทองลอยรอบตัวเธอ นำไปที่ต้นสนหน้าโรงเรียน ใต้ต้นสนมีกล่องของขวัญ ด้านหลังกระจกเขียนว่า ของขวัญแท้จริงคือความดีในใจของเจ้า เอดารินยิ้มอบอุ่น เช้าวันคริสต์มาสที่เธอไม่วันลืม